แม่ หนูไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย เมื่อไหร่แม่จะซักผ้า
โอ้ยแม่ยุ่งอยู่เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเปิดร้านเสร็จลูกค้าก็กำลังเข้าไปไปใส่ชุดเดิมไปก่อน
แม่ค้าคะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ไหมคะติดทนนาน
แม่หนูหิวข้าวจะเที่ยงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้เห็นไหมว่าแม่ยุ่งอยู่ถ้าว่างเดี๋ยวจะไปสั่งแก๊ปให้อดเอาไปก่อนไป
แม่จ๋าหยุดยาวสี่วันหนูอยากไปเที่ยว เพื่อนหนูไปเที่ยวกันทุกคนเลยนะแม่นะ
เห็นไหมเนี่ยว่าแม่ทำงานเนี่ยจะเอาเวลาไหนพาไปเที่ยว
ปิดร้านไปสักวันสองวันก็ได้ หนูยังไม่เคยเห็นแม่ปิดร้านเลยนะแม่จ๋านะนะนะ
โอ้ยรักษาปิดร้านก็ขาดรายได้สิเห็นไหมนี่ไม่หาเงินอยู่
ก็หนูเบื่อ
เบื่อก็เอาโทรศัพท์ไปเล่นไปแม่จะทำงานอย่ามากวน นิ้ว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 ลูกแม่ลูกแม่มันสิหกโมงแล้วเหรอมานอนซับหัวแรงยังอยู่นี่ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนซับหัวแรงเข้าใจบ่ผีสิอำ
โอ้ยแม่คนกำลังนอนแซ่บๆ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหยังขนาดเฮ็ดหยังขนาดมันค่ำมันมืดแล้วโบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
มันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายมองนี้ก็น่ามันคือยาวแท้
อ้าวอ้าวอ้าวเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืนคือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้เอาไปเก็บ ฮะเสียงหยังเสียงหยังไปตัดเล็บเศร้าแม่เศร้าแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดเล็บตอนกลางคืนก็เฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำทีเดียวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้กินข้าวดีกว่าน้องบ่อนุญาตให้กิน
เฮ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิร้องอย่าอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันจะได้ผัวเฒ่า
คุณแม่หนูอยากได้ครีมกันแดดค่ะ
เอากันแดดมิลเล่ไหมคะลูกตัวนี้กันแดดได้ดีนะ
แม่หนูอยากได้กันแดด
กันแดดตัวไหนอีกเนี่ย
กันแดดตัวนี้ไงบอกให้ซื้อให้ไม่ซื้อให้สักที
มันเปลืองเงินฉันดูสิฉันยังไม่เคยทาอะไรเลย
คุณแม่หนูขอซื้อสองซองนะคะ เอาไปเผื่อไว้
โอเคค่ะลูกไปไปดูฝั่งนู้นกัน
แม่หนูจะเอาหนูจะเอาเอาแค่ซองเดียวเองไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอาเอาไปเก็บ อะไรกันนักหนาเปลืองตังค์วะ
แม่ Lip Love Potion
เอาวางไว้อยู่นี้มันแพง
โอ๊ย
คุณแม่หนูอยากได้น้ำหอมค่ะ
วันนี้หนูได้กันแดดแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอาน้ำหอมนะคะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงได้พูดเพราะจังเลย
เออ
ดูลูกฉันสิเอะอะโวยวายมันวันมีแต่แหกปากอะไรก็ไม่รู้
แม่สรุปจะซื้อให้ไหมเนี่ยแม่
ไม่ยากเลยค่ะแม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะคุณพี่ไปลูก
แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นคืออะไรอ่ะ โอ้พิซซ่าน่าอร่อยจังเลยนิวตอนที่เราสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่าห้าร้อยกว่าบาทเอง
โอเคโอเคหารกันเนาะพี่พรชมพู่ตอนเที่ยงเราสั่งพิซซ่ามากินกันเนาะหารกันสามคน
ใช่ชมพู่ห้าร้อยกว่าบาทเองถูกมากเลย
หนูคงไม่ได้กินด้วยหรอกค่ะหนูจะออกไปกินข้าวข้างนอก
อุ๊ยจะออกไปกินกับแฟนแล้วสิอุ๊ยอิจฉานะพี่พร
อืม
คนมีแฟนก็อย่างนี้แหละ
เจ๊หนูไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ฉันต้องกินข้าวกับซอสจนถึงสิ้นเดือนเลยเหรอ เหลือตังค์แค่ยี่สิบบาทเอง เก็บไว้ซื้อซอสละกัน
โอ้ยพี่พรทำงานไม่ได้แล้วกินอิ่มจนแน่นท้องเลยอะ
นั่นสิพิซซ่าอร่อยมากฟินสุดๆอ้าวชมพู่ไปกินอะไรมาล่ะ
ไปกินข้าวกับแฟนของอร่อยน่าดูเลยเนาะ
อร่อยอยู่ค่ะ
แม่
อ่ะเรียนเสร็จแล้วเหรอลูก
เสร็จแล้วขอเงินหน่อยจะไปกินชาบูกับเพื่อน
เดี๋ยวแม่โอนให้เอาสองร้อยนะ
โอ้ยแม่ชาบูนะไม่ใช่ส้มตำเอาห้าร้อย
เอาอ่ะเดี๋ยวแม่โอนให้
แม่ค่าหอเดือนนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็เงินรายอาทิตย์ของหนูด้วยเอามา
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่โอนให้นะ เงินออกแต่เช้าเลย
แม่ค่าเทอมเทอมนี้แม่ยังไม่จ่ายเลยนะแล้วก็ขอเพิ่มค่าทำรายงานด้วยแม่รถหนูพังโอนเงินมาให้หน่อยแม่ชุดนักศึกษาหนูครับโอนเงินให้หน่อยหนูจะซื้อชุดใหม่แม่รองเท้านักศึกษาหนูขาดแล้วโอนเงินให้หน่อยหนูอยากได้คู่ใหม่แม่หนูอยากได้ iPad ใหม่ หัวหน้าคะหนูทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวขอกลับก่อนนะคะแม่
คิดถึงจังเลยลูกเป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยแม่นี่ดูสิหนูออกรถยนต์แล้วก็ซื้อ iPhone ใหม่ด้วยนะแม่
โอ้
ตอนอยู่กับแม่น่ะแม่ไม่เคยจะซื้ออะไรให้หนูเลยมอไซค์ก็ขี่คันเก่าๆโทรศัพท์ก็มือสองเครื่องเก่า
ตั้งแต่ที่หนูเรียนจบไปทำงานน่ะหนูให้เงินแม่ใช้เดือนเท่าไหร่
ไม่ได้ให้
แล้วตอนที่หนูยังเรียนอยู่แม่ให้หนูใช้เดือนเท่าไหร่
ก็เดือนละหมื่นไง
ก็นั่นไงแล้วจะให้แม่เอาเงินที่ไหนซื้อรถให้ขี่ ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอทางเข้าบ้านบ้านน้องผมอ่ะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอทางเข้าบ้านอ่ะ
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เราเป็นน้องไฟผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
อืม แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะจะมารับผมไปอยู่เมืองนอกแล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่ อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรอยู่ไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธออ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้วเธอบอกเธอจะกลับมาหาเราเธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญานะครับ
แม่ทำไมปล่อยให้หลานร้องขนาดนี้
โอ๊ยฉันเลี้ยงทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไปหายายเลยไป อุ้ยตัวนี้สวยจัง จะเอฟทันไหมเนี่ย
อย่ากวนพ่อเล่นเกมอยู่ ไปหาแม่อะไรไป นู่นแม่อยู่นู่นเลย ไป
โอ๊ยคนจะนอนไปหาพ่อกับแม่เลยไปเฮ้ยง่วงนอนไป
Where's your house? Where are your parents?
ครูพูดอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
Oh my gosh อะไรกันเนี่ย
เสียงใครมาเอะอะโวยวายอยู่แถวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นครูของน้องข้าวแกงครับ
มีอะไรอ่ะ มาถึงบ้านเลย
น้องข้าวแกงไม่ตั้งใจเรียน โดดเรียนเป็นประจำเลยครับ ยิ่งภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องสักคำครูเชิญผู้ปกครองให้ไปพบหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครไปเลย
เฮ้ยมันจะไปได้ยังไงล่ะ ก็พ่อแม่มันทำแต่งานไม่มีใครมาสนใจลูกมันหรอก
โอ้ย I don't like it
ยาย โทรศัพท์อยู่ไหนหนูจะเล่นเกม
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เลิกเรียนมาก็เล่นแต่เกม พูดอะไรไม่เคยฟังหรอก
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคือแย่แน่ๆคุณแนะนำให้คุณยายโหลดแอป ไฟว์ วัน Talk มาให้น้องเรียนหลังเลิกเรียนแบบนี้ดีไหมครับ
ไฟวันทอล์กคืออะไร
ก็คือมันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี น้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ และมีอะไรทำที่เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียน
ไม่รู้มันจะเรียนหรือเปล่านะ มันดื้อจะตาย
ไม่ต้องห่วงที่ ไฟว์ วัน Talk มีครูใจดี แถมมีเกมให้เล่น ดึงดูดความสนใจเด็ก น้องต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวครูจองให้ทดลองเรียนฟรีนะ โอเค
Hello, Mom and sir.
Hi.
Yes.
My hobby is, her hobby is, I think is.
Yeah, so this is how you're going to let's go.
Yay.
So, with blocks?
No.
Uh, <laughs> so let's go.
Exciting.
Exciting.
And challenging.
It's exciting and happy. That's great. Thank you.
Yay!
Two. Okay.
Mom and Dad, are you tired today? พ่อกับแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ I got four point zero on my English exam today. วันนี้หนูสอบวิชาอังกฤษได้เกรดสี่ด้วยนะคะ
แม่ พ่อหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
I cook for you today. วันนี้หนูทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยนะคะ
นี่พ่อแม่กำลังฝันอยู่แน่เลย
เฮ้ย พวกแกเนี่ยไม่ได้หูเพี้ยนไม่ได้ฝันหรอกข้าวแกงเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษได้
ฮะ พูดได้ไง
หนูเรียนจากแอป ไฟว์ วัน Talk พ่อกับแม่ว่างตอนไหน มานั่งดูวิดีโอเรียน ไฟว์ วัน Talk ของหนูย้อนหลังได้นะ
ได้เลยลูก
เก่งจังเลยลูกพ่อ
I love five one Talk. I want to study every day. หนูชอบ five one Talk อยากเรียนทุกวันเลย Let's get better at English together with five one Talk มาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ five one Talk.
โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริก ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละห้าสิบบาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ย งั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่ พี่ให้เส้นละบาท ตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
สิบเส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจี้ไม่เห็น
โอ๊ยหงอกไปไหนหมดวะเนี่ย เหลือแต่ผมดำ จะถึงห้าสิบเส้นไหมเนี่ย รู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
เก้าสิบเก้าเส้นแล้วพี่พรงอกเยอะมาก
ฮะเก้าสิบเก้าเส้นโอ้ยไม่น่านะพี่คันถอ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 นออกให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พรเมื่อกี้หนูถอนได้สองร้อยเส้นจ่ายเงินมาเลยสองร้อยบาท
ฮะสองร้อยเลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้เดี๋ยวนะไหนบอกถอนหงอกแล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ
โทษทีนะพี่พรวันนี้รถติด
นิวดูยายน้ำพริกสิช่วงเนี้ยมาทำงานก็สาย
ก็ฝนมันตกรถมันก็ติดแบบนี้แหละ
ไม่ใช่หรอกเมื่อคืนเห็นมันลง story ว่ามันไปเที่ยวปาร์ตี้มา
เออคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละพี่พร
เจ๊คะแป้งตัวนี้หมดแล้วหนูสั่งเพิ่มเลยนะคะ
นิวเห็นน้ำพริกเนี่ยมันชอบประจบประแจงเจ๊
นิวก็เห็นแกพูดธรรมดานะประจบประแจงตรงไหนพี่พร
เฮ้ยมันน่ะชอบประจบประแจงเจ๊เลียแข้งเลียขาตลอดแต่เวลาพูดกับเจ๊น่ะเสียงสองเสียงสาม
เออก็จริงนะ
วันนั้นก็ขอลาอยู่เห็นบอกว่าไม่สบายแต่พี่ไปเจอเห็นนั่งกินข้าวอยู่กับบักน้อยๆเนี่ยน่ะเอ้ยครับเอ้ยครับอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอพี่พรแล้วที่มาสายทุกวันแล้วบอกว่ารถติดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าไปกับบักน้อยๆแล้วก็มาอ้างนั่นอ้างนี่
จริงสินี่ยังมีอีกหลายเรื่องนะพี่ไม่อยากจะพูดเลย
เกลียดมากเลยคนแบบเนี้ยนิสัยไม่ดีเลยอะ ทำไมวันนี้ง่วงจัง
นิวพี่ไปกินข้าวข้างนอกมาเห็นนิวบ่นว่าง่วงซื้อกาแฟมาฝาก
เอิม ขอบคุณนะพี่พีค โอ้ย
นิวเดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณนะพี่พีค อันที่จริงพี่พีคแกก็ไม่ได้ทำอะไรให้เรานะแล้วเราจะไปนินทาเขาทำไมเขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาสิ
นิวยายน้ำพริกนะ
หยุด ต่อไปเนี้ยพี่พรไม่ต้องมานินทาใครให้นิวฟังแล้วนะคะนิวไม่อยากฟัง
ทำไมล่ะ
นิวไม่อยากได้พลังลบ อ้ายพี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะหนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
นี่เต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่าเป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคุณสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิฟต์มาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้วอันเดิมมันเก่าแล้วโอ้สวยอีกอันหนึ่งของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอกบ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืมก็ได้
อ้ายพี่มิทีนพี่มิทีนโซ่โซ่ เต๋าพี่มิ
โอ้ยยายนิว
พี่มิทินหล่อมากเลยเต๋าพี่มิทินออกมาแล้วฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทิน
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย ยายนิวเห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนูพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกันไปกับชะนี
พี่มิทินกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า